สวัสดีครับผมอยู่ผม ChappieChannel นะครับและวันนี้ผมอยู่ดีๆก็ได้โดดร่มเว้ย
โดดพี่ไม่โดดผมโดดนะ
โดด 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 เย้ ถอดกระเป๋า
ไปเปลี่ยนรองเท้าไปเปลี่ยนรองเท้าก่อน
เฮ้ยยังไม่ได้พูดอะไร
เท้าก่อน
ถอดมา
เลย
ไป
เลย
เลย
บัตรประชาชน
ประชาชน
เฮ้ยเราไม่รีบกลับกรุงเทพเหรอ
ไอ้ต้องโดดสิ
บัตรประชาชนบัตรประชาชนแล้วก็รองเท้าผ้าใบอยู่ไหน
รองเท้าผ้าใบไม่มี
ดูมือดูมือดูมือ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Skydive Thailand นะครับนี่เขากำลังเตรียมเครื่องแล้วผมก็ใส่ชุดเรียบร้อยแล้วนะครับผมจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจมาโดดเลยนะ นี่นะครับนี่คือบรรยากาศผมจะโดดลงที่จุดนี้อันนั้นคือเครื่องที่ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงได้โดดนะก็คือก่อนหน้านี้นะครับโค้ชนายพี่แห้งแล้วก็เพียวนะครับได้โดดไป ช่างภาพนะครับบอกว่ากล้อง 360 เนี่ยมันหักเขาก็เลยแบบมีโควต้าให้ได้โดดอีกเว้ยก็เลยผมจะได้ภาพ 360 อ่ะแล้วเตรียมไปดูกันว่าภาพจะสวยขนาดไหนนะครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผม
ไม่โอเคน่ากลัว
แล้วทำไมถึงโดดอ่ะ
ไม่รู้
อะไรเข้าสิงไม่รู้
ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่
อันนี้ก็จะเป็นคลิปแกล้งพี่ก๊อฟนะครับเราหลอกพี่ก๊อฟมาโดดร่ม นี่ก็คือบรรยากาศการเตรียมตัวนะครับในการโดดร่มผมแม่งไม่ได้เตรียมตัวมาเลยอยู่ดีๆก็ได้มานะครับกล้องเกิ้งอาจจะไม่ได้เตรียมมาเลยนะ โอ้ รอดู
ที่ไม่ได้วางแผนที่จะโดนวันนี้รู้สึกยังไง
มันวิววิวมาก เพราะว่า
พร้อม
ผมไม่กลัวผมกลัวเป็นลม
ครับ
ผมกลัวอ้วก
นั่นแหละ <laughs> ทั้งสองคนนี้
เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมใจไม่ได้อะไรเลยเพราะคุยกันมาตั้งแต่เซอร์ไพรส์มากงานนี้เน็ตเซอร์ไพรส์ผมมากคุณเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคุณพูดตามตรง
โอเค เจอกันลาก่อน
Okay, Chappie, let's go. Yeah, buddy. All right, here we go.
ฝากกด subscribe ChappieChannel ด้วย
We go hard till the sun come up. Ganja smoking, we got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor.
ผมกระโดดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่า เฮ้ยโคตรมันครับผมโคตรมันประสบการณ์ที่ได้มันแบบ เฮ้ยถามว่าให้โดดอีกไหมโดดอีกครับผม คือตอนนี้แบบมันไม่กลัวแล้วพอหลังแบบ5 วิมันวุบหายไป พอหลังจากนั้นเฮ้ยความสนุกล้วนๆแล้วครูที่นำโดดนะครับแบบฝีมือมากโอ้สนุกมากครับบอกเลยว่าโคตรมันครับก็ต้องขอบคุณ Skydive Thailand ด้วยนะครับผมที่ให้ผมได้มาโดดร่มวันนี้แล้วขอบคุณ My Mate Nate ด้วยที่ ให้ผมทำอะไร ที่ไม่เคยทำนะครับผมก็ บอกเลยว่าขอบคุณมากๆครับผมก็ไปติดตามดูคลิปเต็มๆได้ที่ช่องของ My Mate Nate นะยังไงก็ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วพบกันใหม่กับ Chappie Channel วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย